สวัสดีครับวันนี้จะมา ทำแปลงปลูกผักกันนะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะครับเอาทำแล้ว
<laughs>
ครับ
ทำแล้ว
รับไป รับไป
เราทำแล้วทำแบบ
เฮ้ย
ทำแป้มแบบ ด่วนๆเลย
อันนี้ช่องอะไรครับ
เราไม่ต้องทำ
เช
ดีๆ
พระ
อันนี้ช่องอะไรครับ
เอา ไปดูได้ไปเดี๋ยวเรา ช่องเช เชฟเพนะครับ
ครับ
อ่ะเฟส
เราจะมาทำเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำ
ดังไม่เด็กเด็บดังไม่เด็ก
ริของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ไปเล่นภูเขาไฟอเมริกาต่อ
เล่นไป เร็ว
โยนมาทิ้งก่อน โอ้ไม่ได้แต้ม
หยิบไปหยอดรูที่เชนะ
รู้ลึกเกินเลย
เอา
ไม่ใช่จะเป็นคนถมพ่อแย่ จะเป็นคนถม
ไปเดินไป นกมันจะมากิน เราไม่ต้องเตรียมแปลงดินดีหรอกให้แต่เรา
ไม่พ่อไม่ต้องทำจึ๊บจึ๊บเคจะทำเอง
รดน้ำ
มีผักอะไรมั่ง เอาซองมาโชว์หน่อย
ไป
เช
เอา
มีผักอะไรมั่ง
อันนี้ผักคะน้า
คณะ
เดี๋ยวดูไหนยังไม่เห็นเลย ช้าๆ บางชื่อไว้นั่นน่ะ
นี่พ่อตรงนี้ยังไม่ได้ถมดิ ถมเลยนะ เฮ้ยตรงนี้ด้วย ใครเนี่ยไม่ยอมถมเลยแม่เปล่า ผักอันนี้ใส่มือแล้วเชมาปลูกได้ไหม
ได้เทเยอะมันจะหก
มีผักอะไรบ้างนะคะน้ากวางตุ้ง
คะน้าก่อนอันนี้
กวางตุ้งกับอะไร
ฟักทอง
ฟักทอง
เชฟ มานี่ก่อนครับ เล่นภูเขาไฟ มาเล่นภูเขาไฟ รีบไป
เชียร์ซอง สีนี้พ่อ
เล็บไอเอง นะ
มีในถุงอีก ดูปลูกแบบ
คะน้า เฮ้ย อ่ะคะน้า
เราปลูกแบบง่ายๆมันจะเกิดไหม
เออถึงขั้นตอน ว่า หลุม ตอนนี้หลุม
เราระวัง
ตอนนี้หลุมคอตรงนี้
อ้าว นู่นถุงนู่นอันนี้กวางตุ้งเลยลูก
ฮะ กวางตุ้ง
กวางตุ้งอีกแปลงหนึ่ง ปลูกเป็นแถวๆจะได้สวยงามด้วยเป็นสวนด้วย
กวาง อ่ะฟักทอง
นู่น คะน้าอยู่ในถุงหิ้วน่ะ
เหรอ
คะน้า
ชี
อันนี้เป็นผักผู้หญิง
ฮะ
ผักผู้หญิงค่ะ เอ้ย เชฟ
ผักอะไร
เอ้ย เละหมด เพราะว่าจะทำอีกแปลงอีก คลิป
เอาพ่อแบมือ
เดี๋ยว อันนี้อะไร อันนี้มาจากไหน
นี่
อันนู้นเดี๋ยวพ่อยังไม่ได้ทำแปลงเลย
โอ้ไม่ใช่ เด็กเด็ก แบมือสองข้าง
เอาไป หาที่ใส่ โอเคถือนี้ให้พ่อเดี๋ยวมันจะปนกัน